สบายดีพี่น้องมดซุขคูุขคนเนาะไมนนี้เบาสอนพาพี่น้องมาเบ่งอ่างเลี้ยงคบพี่นอ้องอ่างเลี้ยงคบดี่เพื่อนเบาวสอนเองเลี้ยงกบย้ำหนาวพี่น้องเลยกบบเบาซอนเลี้ยงหาก็ได้ประมาณสามเดือนปลายพี่น้องบู้ว่าเป็นอย่างกบมันจริงตายพี่น้องคบตายลายขนาดพี่น้องเลยเนี่ยน,น,นี้ก็ตายแล้วพี่น้อง กบตายหรือว่าเลี้ยงบุถึกยามบ่เนะานะบอกเข้าใจให้กันนะบางคนจะบอกบ่ให้เลี้ยงยามหนาวเนาะเพราะว่ายามหนาวนี่กบมันจะเข้าเบ้าและมันจะบ่ก,กินอาหารพี่น้องเลยตายอยู่แต่ว่าไ่ได้ตายลายนะตัวบ่ตายก็ยังไหลพี่น้องเลย บอลสอนเลี้ยงกบพี่น้องเว้เลี้ยงไว้กินเนบ่ได้เลี้ยงไว้ขายดอกทนวะิตบอลสอนว่าจะบอลเลี้ยงแล้วเนาะเดี๋ยวอยากลองเบิึงนะบ่เคยเลี้ยงบ่เคยเลี้ยงกเพื่ออยากลองเบิงึงบอลสอนเริ่มเ,เลี้ยงระยะอันปลายเาอยู่ฝนเนาะ ตามที่หลายคนแนะนำเขาเจ้าก็ให้เลี้ยงกันระย,ยะเดือนห้า,ายยเดือนหกพี่น้องลลยยเ,เลยใช่หรลอระยะเฮ็ดนาน้าปีเนาะระยะนั้นกบมันจะบดตายแล้วมันจะกินอาหารพี่น้องบางโตัวก็โหญ่พี่น้องเลยบางโตัก็โบย่บางโตั็ใหญ่ายานาย่นยคือตัวนี้น้อยๆเนอนนปปน่ะซัมีูโปเนาะมันโมใ่ญ่ชงส่ครับ บาสอนเลี้ยงกบที่เราอยู่ล้วพี่น้องเลยคือตัวนี้เป็นบานี่ยเห็นปะเป็นบาทยุขามัาน,นะขาวๆวันพี่น้องนีเ่เป็นบาทหลังจากเป็นบาทแล้วล็วมันจะตายพี่น้องเลยอาหารมันก็บกกินบาสอนเลี้ยงอยู่อ่างดินครับพี่น้อง อย่าาซอนจิเปอร์นะพี่น้องเบื่องเนาะมันมันมารี่อยู่ในนี่พี่นอ้องอ๋อเจ้หลายขนาดนียกบมันหนาวพี่น้องเลยม,มันหนาวมานันเลยเลยมาซ่อนอยู่ในอันอยู่กองนี้เนาะตอนนี้อยนเมืออท่าแคกแขวงข้าม้วนอากาศกันหนาวขนาดพี่น้องเลยสิบลปยองศาสิบหา้าสิบห,บหกองศาเนาะ นาวี่ดินี่กบพอปีงพอพอพัดแล้วพี่น้องไหยซ้ำบางตัวก็ซ้ำสามนิ้วสองนิ้วเนาะบางตัวก็ใหญ่บางตัวก็ไม่ใหญ่ะกบตายพี่น้องอันนี้ก็ตายสองตัวเลยเห็นบ่ตายสองตัวแล้วทักเสียจงไงบ่ให้มันตายไง มันพากันมารีอยู่นี่เนาะมันหนาวกลางคืนอากาศหนาวขนาดเลยเสียดายเงินขนาดพี่น้องเลยเราสอนซื้อมาเลี้ยงประมาณห้าร้อยตัวเนาะตายไปเกือบสองร้อยไปหน้าสิวเลี้ยงเนาะเพราะเลี้ยงพิรุดูนี่มันมารลีอยู่ยนี่พี่น้องเนี่ยตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีเนาะอยู่นี่ยังบานตายเือ เาสอนหาเราไปเฮ็ดพัดเฮ็ดมันสองสามเท่อนล้วเนาะสำน,นี้พอดีเพียงเราพี่น้องเลยบาสอลโบเลเทพื้นไฮมันแน่หรือว่าเฮ็ดพิษหลายเฮ็ดพิษวิธีบ่บโบเลเทพื้นซีเมนต์ไฮมันเนาะมันจะปล่อยน้ำใส่น,ะน้ำสาบน้ำเปื้อนน้ำเน่าก็มีแต่เปลี่ยนน้ำพี่น้องเลย อันนี้แมนส่วนพัสกสลัดของบาวสอนพี่น้องพัสกสลัดกำลังเขียงงามเพักสลัดธรรมชาติปลอดสารพิษเนาะบาซอนบริได้ใส่ปุ๋ยปลูกด้วยธรรมชาติล้วนๆเนาะใส่ขี่งวงขี้ควายขี่แกะพี่น้องเลยปลูกพอได้กินพี่น้องเนาะบริได้ปลูกขายอันนี้แม็นนานัน ผักหอมพี่น้องผักหอมป้อมเนาะยังพันใหญ่เพื่ออันเป็นต้นมะขี้โหดหรือว่าใบมะขี้โหดยังพันใหญ่เนาะเป็นต้นทูนหากระปุกยังพันใหญ่เนาะอันนี้ผักกระเพราพี่น้องผักกระเพราเนาะเอามาซอยผัดเผ็ดกบก็ได้ เผ็ดผัดกระเพาะราก็ได้พี่น้องเลยอ่าน,นี้เป็นสวนมะล้วยเนาะมีทั้งมะล้วยน้ํามะล้วยชะนีพี่น้องเลยบบสอนปลูกอยู่หลังห้องน้าเนาะกําลังใหญ่กาลังงามพี่น้องส่วนข้วยเนาะอันนี้แม่นนานมะทัว่วล้านเต่าพี่น้องเลย ถั่วลันเต่ากำลังเกี้ยวงามมักถั่วลันเต่าพี่น้องเลยอันนี้เป็นต้นหมักถั่วแห่พี่น้องเลยหมากทัวแห่เนาะเอามากินกับเมี่ยงข่าเมี่ยงหัวสิงคายเอามากินเอาไว้กินกับเมี่ยงหัวสิงคายย็าไดนะ้แล้วพี่น้องเลย หมักทั่วแห่ใอย,ยังเคยกินพี่น้องภาษซาลาวมันหมักทั่วแห่ทั่วแห่พี่น้องเลยอันนี้เป็นนานพักกาศเนาะยำบานใหญ่เหือยน,นันพักกาศทางหน้าของพี่น้องแม่นันต้นไม้ไผ่เลี้ยงน้องต้นไม้ไผ่เลี้ยงน้อง อ่ก็ออกสองสามนอเนาะแต่ว่าบาสอนบร้อยเอามาเป็ดแกงเนาะว่าอยากให้มันขยายตื้มมาเบิ่งทางด้านนีอนน้อันนี้ก็เป็นส่วนอันนี้ก็เป็นนานพักกาศเนาะนานพักกาศหากระปลูกไม่ใหม่พี่น้องนะยังมาในหดน้ำเถอะนานพักกาศพักบ้งพักหอมบัวเนาะ อันขาวๆนี่แม่อันขาวๆนี่แม่ปูนพี่น้องเลยปูนเอามาปั๊บดินให้มันดินงามเนาะมาเป็นปุ๋ยโบเมนสารเคมีเนาะอันนี้เป็นส่วนพักสลัดนานพักสลัดแต่มันเขียวงามพี่น้องพอดีกินสำเนีา อันนี้เป็นพืชพักส่วนขั้วเนาะพี่น้องพืชพักส่วนขั้วของบาวซอนปลูกไว้ไว้กินเส้ากินแรงพอได้เก็บยินพี่น้องประหยัดรายจ่ายประหยัดเงินในครอบครัวไปเนาะอันนี้เป็นพักการห่อเนาะการห่อเก็บไปกินสามซีเ่อแล้วพี่น้องไหมการดห่ออันนี้เป็นส่วนพักบัวะพาส่วนพักบัวะ่าพี่น้องเลย เอาไว้กินกับก้อยกับลาบก็ได้อันนี้มันค้างมาถั่วฟักยาวเนาะค้างมาถั่วฝักยาวกำลังเขียวงามกำลังเป็นมากพี่น้องมากมันจนเอาไว้ตำเนาะเอาไว้ตำลวเอาไว้กับลาบกับก้อยก็ได้เนาะถั่วผักยาว สำหรับคลิปนี้กับโบวี้อย่างายดอกเนาะพาพี่น้องเลาะเบิงพืชผักสวนครัวยูเฮื่อนของบ่าวสอนเนาะแต่ว่าพี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนี่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเทดคลิปครั้งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ม่านี้บ่าวสอนก็ขอจบไว้เพียงสานีก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ขอทุกคนจองอยู่ดีมีแหงโชคมาเงินคำลำรวยสบายยี่